8 ธันวาคมที่ผ่านมากรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศและคณะผู้แทนภาคเอกชนได้เข้าร่วมกิจกรรม Dinner Talk เสวนาเกี่ยวกับโอกาสการส่งเสริมความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุนระหว่างไทยกับรัสเซียณโรงแรมพาร์คไฮแอทอารารัตกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย
อันนี้เป็นกิจกรรมที่เราร่วมกับทางกรมเศรษฐกิจจัดขึ้นนะครับเพื่อให้ ความรู้กับนักธุรกิจไทยที่มาในครั้งนี้ได้เชิญผู้ที่มีประสบการณ์ ในด้านการทำงาน ทั้งคนไทยที่ทำงานในรัสเซียแล้วก็ ฝ่ายรัสเซียซึ่งเป็นผู้ที่ เป็น เกี่ยวดองกับทางด้านของสภาหอการค้าของที่นี่ซึ่ง ทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานในรัสเซียซึ่งเป็นประโยชน์มากกับนักธุรกิจไทยในวันนี้ครับ